สรุปความรู้ที่ได้จากการเรียนวิชาการอบรมเลี้ยงดูและการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ดิฉันนางสาวพิชญาภา บุญเนตร ศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยปีที่ 1 ห้อง 2 การเลี้ยงดู 4 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 เลี้ยงลูกแบบเอาใจใส่ การเลี้ยงดูแบบที่พ่อแม่สนับสนุนให้ลูกมีพัฒนาการตามธรรมชาติของเด็ก ให้ลูกมีอิสระในการทำสิ่งต่างๆ ส่งเสริมให้ลูกเป็นตัวของตัวเอง ใช้เหตุและผลเพื่อประกอบการตัดสินใจ รูปแบบที่ 2 เลี้ยงลูกแบบเข้มงวด การเลี้ยงดูแบบเข้มงวดที่เต็มไปด้วยความหวังดีของคุณพ่อคุณแม่ อยากให้ลูกเป็นเด็กดี และเติบโตเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิต จึงเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดว่าดีที่สุดไว้เพื่อลูก และคาดหวังให้เขาต้องทำตามโดยไม่มีข้อแม้ รูปแบบที่ 3 เลี้ยงลูกแบบตามใจ การเลี้ยงดูเช่นนี้ คุณพ่อคุณแม่มักให้การสนับสนุนลูกอย่างไม่มีขอบเขต ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับลูกอย่างง่ายดาย และมักจะมากเกินไป จนทำให้ลูกเคยชินและเข้าใจว่าตัวเองจะต้องได้รับทุกสิ่งอย่างที่ต้องการ รูปแบบที่ 4 เลี้ยงลูกแบบปล่อยปละละเลย การเลี้ยงดูแบบนี้เป็นไปในทางที่พ่อแม่ไม่ค่อยให้ความใส่ใจ หรือตอบสนองความต้องการของลูก เช่น ห่างเหินและใช้อารมณ์กับลูกบ่อยครั้ง ไม่ค่อยเล่นด้วย ปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียว ลูกมีคำถามแต่พ่อแม่มักไม่สนใจที่จะตอบ หรือตอบแบบให้ผ่านไปเฉยๆ การสร้างพลังงานสมองเด็กไทยด้วยบันได 7 ขั้น ขั้นที่ 1 แม่มีจริง ในช่วง 1 ขวบแรกของชีวิต แม่มอบความรัก อุ้มมาก ดูแลมาก แม่ก็จะมีจริง ประทับลงลึกถึงจิตใต้สำนึกของเด็ก แม้เมื่อเด็กโตขึ้น และแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่แม่ก็ยังมีจริงในใจเสมอ ขั้นที่ 2 สร้างสายสัมพันธ์ 1-3 ปีแรกของชีวิต ลูกจะยังไม่แยกตัวออกจากแม่โดยสมบูรณ์ เป็นช่วงเวลาที่จะพัฒนาสายสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สื่อด้วยใจผ่านการเลี้ยงดู ให้เวลาดูแล กอดหอม อุ้มเล่น ขั้นที่ 3 สร้างตัวตน เข้าสู่ขวบปีที่ 3 เด็กจะแยกตัวออกจากแม่โดยสมบูรณ์ แต่มีสายสัมพันธ์ที่สร้างไว้ในวันที่ 2 ผูกโยงจิตใจไว้ เป็นวัยที่เริ่ม หนูทำได้และหนูจะทำเอง ขั้นที่ 4 ภูมิใจในตนเอง ช่วง 3-5 ขวบ เด็กปีนบันไดได้ทีละขั้นทีละขั้น และจะทำสำเร็จครบทุกขั้น งานบางอย่างจึงอาจจะต้องสอนงานให้ละเอียดเพื่อให้เด็กเข้าใจและทำให้สำเร็จ ขั้นที่ 5 ควบคุมตนเอง 3-6 ขวบ มีความสามารถทำงานหรือกิจกรรมที่ตนเองชื่นชอบ หรืออาจจะไม่ชื่นชอบจนสำเร็จ โดยไม่ถูกชักจูงไปทำอย่างอื่นจากสิ่งยั่วยุที่เข้ามา ขั้นที่ 6 EF เป็นบันไดที่สำคัญที่ควรสร้างให้ได้ภายใน 7 ปีแรกของชีวิต เพราะเด็กที่ได้รับการส่งเสริมให้มี EF ที่ดี จะมีโอกาสที่จะประสบความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้ EF คือความสามารถระดับสูงของสมองที่ใช้ในการควบคุมความคิด อารมณ์ และการกระทำเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายโดยที่เป้าหมายนั้นๆตั้งอยู่บนขีดจำกัด ความสามารถของสมองแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน เป้าหมายของเด็กปกติกับเป้าหมายของเด็กพิเศษย่อมต่างกัน ขอเพียงพ่อแม่เปิดใจกว้างยอมรับและเข้าใจในสิ่งที่ลูกเป็น เชื่อมั่นว่าเด็กทุกคนพัฒนา EF ได้ ขั้นที่ 7 ทักษะทศวรรษที่ 21 เมื่อเด็กผ่านบันไดทั้ง 6 ขั้นใน 7 ปีแรก มี EF ก็พร้อมที่จะเรียนรู้ทักษะทศวรรษที่ 21 ซึ่งเป็นบันไดขั้นต่อไปเพื่อให้เด็กสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขและมีคุณภาพ ในยุคทศวรรษที่ 21 การเรียนรู้การอบรมเลี้ยงดู ทฤษฎีพัฒนาการทางเชาวน์ปัญญาของไวกอตสกี้ ทฤษฎีพื้นที่รอยต่อพัฒนาการของไวกอตสกี้ ไวกอตสกี้อธิบายว่า การจัดการเรียนรู้จะต้องคำนึงถึงระดับพัฒนาการสองระดับคือ 1. ระดับพัฒนาการที่เป็นจริง 2. ระดับพัฒนาการที่สามารถเป็นไปได้ ระดับพัฒนาการทั้งสองระดับนั้น ก็คือระยะห่างระหว่างระดับพัฒนาการที่เป็นจริง และระดับพัฒนาการที่สามารถเป็นไปได้ จะเรียกว่าพื้นที่รอยต่อพัฒนาการ ซึ่งไวกอตสกี้ก็ได้เปรียบการเรียนรู้พัฒนาการไว้ดังนี้ พื้นที่รอยต่อพัฒนาการคืออะไร พื้นที่รอยต่อพัฒนาการนั้นก็คือบริเวณที่เด็กกำลังจะเข้าใจในบางสิ่งบางอย่าง ไวกอตสกี้ก็ได้ให้คำนิยามพื้นที่รอยต่อพัฒนาการนี้ว่า ระยะห่างระหว่างระดับพัฒนาการที่แท้จริง ซึ่งกำหนดโดยลักษณะการแก้ปัญหาของแต่ละบุคคล กับระดับศักยภาพแห่งพัฒนาการที่เป็นจริง หรือพัฒนาการที่สามารถเป็นไปได้ และไวกอตสกี้ก็บอกอีกว่าพื้นที่รอยต่อพัฒนาการในวันนี้ จะเป็นระดับพัฒนาการในวันพรุ่งนี้ และอะไรก็ตามที่เด็กสามารถทำได้ อยู่ภายใต้ความช่วยเหลือในวันนี้ ในวันพรุ่งนี้เด็กนั้นก็จะสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวของเขาเอง เพียงแต่ได้รับการเรียนรู้ที่ดี และจะนำมาซึ่งพัฒนาการที่เจริญขึ้น การเรียนรู้ในพื้นที่รอยต่อพัฒนาการ ไวกอตสกี้เขาได้อธิบายว่าพัฒนาการและการเรียนรู้ที่นำไปสู่พัฒนาการ จะเป็นไปในระดับสูงขึ้น เป็นการขยายระดับพัฒนาการออกไปอย่างไม่มีขีดจำกัด โดยเกิดการเรียนรู้มโนทัศน์สองประเภทนี้คือ 1. มโนทัศน์โดยธรรมชาติ 2. มโนทัศน์ที่เป็นระบบ มโนทัศน์โดยธรรมชาติ จะเกิดจากการสังเกตหรือความรู้สึกทางประสาทสัมผัส และเกิดจากประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน มโนทัศน์ที่เป็นระบบจะเป็นนามธรรมและถูกนำมาใช้อย่างมีระบบระเบียบแบบแผน การพัฒนาจากความรู้ความเข้าใจจากมโนทัศน์นั้น จะต้องอาศัยสื่อกลางที่มีความหมาย มีดังนี้ 1. ด้านภาษา 2. ปฏิสัมพันธ์ทางสังคม 3. วัฒนธรรม 4. การเลียนแบบ 5. การชี้แนะหรือการช่วยเหลือ คุณลักษณะของผู้เรียนตามทฤษฎีพื้นที่รอยต่อพัฒนาการ มีดังนี้ 1. ผู้เรียนเป็นผู้เสียสละ มีน้ำใจ และเป็นผู้ให้อภัย 2. ผู้เรียนอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 3. ผู้เรียนมีความเชื่อมั่นในตนเอง 4. ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 5. ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจ เพียเจศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านความคิดของเด็ก มีขั้นตอนหรือกระบวนการตั้งอยู่บนรากฐานขององค์ประกอบพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม เพียเจเชื่อว่าคนเราทุกคนตั้งแต่เกิดมามีความพร้อมที่จะปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมโดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์เป็นผู้พร้อมที่จะมีกิริยากรรมหรือเริ่มกระทำก่อน เพียเจถือว่ามนุษย์มีแนวโน้มพื้นฐานที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดสองชนิด คือ 1. การจัดและรวบรวม 2. การปรับตัว การปรับตัวประกอบด้วยกระบวนการสองอย่างคือ 1. การดูดซึมประสบการณ์ 2. การปรับโครงสร้างทางปัญญา เพียเจแบ่งองค์ประกอบที่มีส่วนเสริมสร้างพัฒนาการทางปัญญา มี 4 องค์ประกอบคือ 1. วุฒิภาวะ 2. ประสบการณ์ 3. การถ่ายทอดความรู้ทางสังคม 4. กระบวนการการพัฒนาสมดุล หรือการควบคุมพฤติกรรมของตนเอง ทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ คอนสตรัคมีความหมายว่าสร้าง ทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์เชื่อว่าการเรียนรู้หรือการสร้างความรู้ เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายในของผู้เรียน โดยที่ผู้เรียนเป็นผู้สร้างความรู้ ด้วยการนำประสบการณ์ หรือสิ่งที่พบเห็นในสิ่งแวดล้อม หรือสารสนเทศใหม่ที่ได้รับ มาเชื่อมโยงกับความรู้ความเข้าใจที่มีอยู่เดิม มาสร้างเป็นความเข้าใจของตนเอง หรือเรียกว่าโครงสร้างทางปัญญา หรือที่เรียกอีกอย่างว่าสกีมา แนวคิดที่เป็นรากฐานสำคัญได้มาจากเพียเจ และวีกอตสกี ซึ่งทั้งสองบุคคลจะเน้นความสำคัญของผู้เรียน โดยผู้เรียนจะต้องเป็นผู้ลงมือทำและผู้สร้างความรู้ แบ่งออกได้เป็นสองทฤษฎีคือ 1. ทฤษฎีการเรียนรู้พุทธิปัญญานิยม 2. มีพื้นฐานมาจากทฤษฎีพัฒนาการ แนวคิดพื้นฐาน 1. ผู้เรียนสร้างความเข้าใจในสิ่งที่เรียนรู้ด้วยตนเอง 2. การเรียนรู้สิ่งใหม่ ขึ้นอยู่กับความรู้เดิมและความเข้าใจที่มีอยู่ในปัจจุบัน 3. การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมมีความสำคัญต่อการเรียนรู้ 4. การจัดสิ่งแวดล้อมทำกิจกรรมที่คล้ายคลึงกับชีวิตทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย ปริแยกแตกร้าว การวิจัยเกี่ยวกับวัยเด็กที่ปริแยกแตกร้าว มีผลต่อการพัฒนาการของสมองระบบประสาท และอวัยวะต่างๆ อย่างมาก ซึ่งมีผลต่อสุขภาพทั้งกายและสังคม รวมทั้งอารมณ์ ความรู้สึก การรับรู้เป็นไปหรือความจริงรอบตัวที่เบี่ยงเบนไป รวมทั้งสัมพันธภาพในตนเอง และกับภายนอกที่ไม่ประสานสอดคล้องกันนำไปสู่ความทุกข์กายทุกข์ใจและทุกข์ทางสังคม จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ